ผู้จัดการของฝ่ายการตลาดเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกครับนะ ทัก ไลน์ผมมาครับนะคือลูกผู้ชายเกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะ โอกาสไม่ใช่อากาศนะมันมาแล้วนะชื่องานที่จัดครับนั่นคือ เซ็นทรัล X ทรงหนา Sneaker ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทรงหนา Channel นะคือวันนี้นะคือเรียกว่าเป็นวันสุดพิเศษนะเป็นวันที่เกินความคาดหมายผมรู้สึกว่ามันเป็นภารกิจที่มันไม่ต้องแบบต้องเอาให้สุดอะวันที่เราต้องไปประชุมอ่านี่คือบรรยากาศในการประชุมนะการประชุมของเรานะนี่เลยจากกาผู้อื่นอาจจะบางคนอาจจะไม่ไม่รู้สึกว่ามันคืออะไรที่ว้าวแต่ทำตัวผมเองอะผมเป็นคนที่เกิดมากับ ครอบครัวที่ค่อนข้างจนเราจนมากๆผมเป็นคนที่สู้ชีวิตมาโคตรๆแบกปูนก่อสร้างชกมวยเราทำมาหมดแล้วอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นล้างจานล้างรถ car care เราจัดมาหมดทุกงานที่เราคนจนๆสามารถทำได้ผมเป็นหมดแล้วเด็กเสิร์ฟเป็นหมดแล้วครับเลื่อยไม้ทำมาแล้วครับแต่ คนธรรมดาคนนั้นนะครับคนธรรมดาคนนั้นนะครับนะได้ มีสิทธิ์โอกาสที่จะร่วม ทำงานกับเซ็นทรัลพลาซ่าครับผมเลยแบบสุดยอดมากๆครับนั้นแล้วนี้อ่าภายในการประชุมเนี่ยเราก็เลยเตรียมตัวทีมงานไปแบบอย่างดีมากๆเนาะแล้วผลของการประชุมเนี่ยเขาเรียกว่าผลที่ออกมาเนี่ยคือผมอยากได้งาน sneaker ที่ในใจผมนะที่ผมประชุมไปผมยิงไปเลยว่างานนี้คนที่มางานต้องคุ้มที่สุดคือหนึ่ง เราจะมีโซนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ฟังไม่ผิดครับเราจะจัดโซนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับวัยรุ่นหรือน้องๆที่เรียกว่าชอบของแท้แต่ยังมีงบประมาณไม่ถึงครับแต่เราจะขายแค่ประมาณแบบอ่าสองชั่วโมงอะไรเงี้ยหมดแล้วหมดเลยอะไรแบบนี้เนาะสองเราจะจัดแบบจำลองแบบ การไลฟ์สดแบบที่คนเห็นผ่านจอเนี่ยผมจะเอาหุ่นไอ้แดงเนี่ยครับนะผมจะเอาหุ่นแดงนะครับนะไปแบบว่าไปอยู่ในงานเลยไปประมูลสดๆให้ทุกคนดูเลยว่าทรงหนามันเดือดแค่ไหนนะจัดให้แบบทุกวันครับสามครับสำหรับใครที่งบไม่มีเลยอ่ะพันนึงไม่มีเลยแต่อยากมาเรามีการจับฉลากในคนที่มาในงานในแต่ละวันครับเรามีการแจกรองเท้าฟรีทุกวันครับเออผมจะเอารองเท้าสุดรักผมนะเป็น Dunk Low Off-White อ่าห้าสิบล็อตนะเป็นล็อตที่สี่สิบสองผมจะเอาไปแจกฟรีในงานด้วยนะแล้วก็ในงานเนี่ยเราก็อยากจะให้รายงานมีสีสันมากขึ้นแล้วก็เลยเสนอโดยการอยากให้มีแรปเปอร์เข้ามาในงานนั่นคืออ่าน้องไนท์ ซี เอ็น เอ็กซ์ ครับแล้วก็เป็นน้องฮันเตอร์นะดาว TikTok ของเรานะอ่าสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี น้องฮันเตอร์และน้องไนท์ก็ งานนี้ห้ามพลาดนะเจอกันแน่นอนครับนะแล้วก็ในงานมาก็จะมีเรียกว่าหมุนวงล้อนะเส้นถ้าหมุนปุ๊บเนี่ยในวงล้อเนี่ยจะมีแบบว่าแจกฟรีจะมีลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเราจะมีเลยนะคุณสามารถหมุนได้เลยครับนะถ้าหมุนคุณหมุนได้เป็นอ่าได้ฟรีคุณสามารถเอาคูปองเนี้ยไปแลกรองเท้าฟรีเลยทุกบูธครับโอเคเนาะและเราต้องเราจะมีเรียกว่าแฟชั่นเนาะซึ่งมามาแล้วงานนี้คือจบเลยคุณจะได้เจอแฟชั่นที่คุณในโซนภาคบ้านเราเนี่ยพิโลกพิจิตรนครสวรรค์กำแพงเพชรทุกเนี่ยโซนภาคเหนือตอนล่างเนี่ยไม่มีที่ไหนมีขายครับเพราะว่าเราจะเอาเสื้อผ้าที่ street ตึงๆเนี่ยแต่งตัวแบบเท่ๆเนี่ยเกิดๆเนี่ยไปขายในงานด้วยนะเราจะมีแบบโซนรองเท้าแลหายากที่แบบคุณไม่สามารถไปดูที่ไหนได้ในประเทศไทยต้องดูที่นี่ที่เดียวครับนะโอเคนะ อ่าจะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำเกี่ยวกับรองเท้าว่า story มายังไงเกิดปีผลิตปีเท่าไหร่ทำไมถึงแพงคนทำคือใครอะไรประมาณนี้เนาะเราจะเอารองเท้าคู่ละสามแสนของผมเองเนี่ยเป็น Air Force One หลุยส์วิตตองไปโชว์ในงานเอาให้ทุกคนดูให้ทุกคนจับเลยว่าเฮ้ยรองเท้าสามแสนเนี่ยมันมันเป็นยังไงวะมันมันดีหรือแค่ไหนมันสวยยังไงครับเราจะแบบเอาไปให้ทุกคนดูนะการเตรียมตัวที่จะทำให้งานที่ผมตั้งใจที่สุดที่ชาวทรงหนาทีมงานทุกคนตั้งใจที่สุดให้วันนี้มันออกมาดีที่สุด นั่นคือการเตรียมงานครับ พี่ต้องเนี่ยเรียกว่า เป็นคนที่อาอาจจะแบบรักรองเท้าเหมือนผมแล้วก็ มีความรู้ครับนะในเรื่อง sneaker ค่อนข้างจะมากนะเขาก็เลยจะสามารถอธิบายให้น้องๆได้หน้าหน้าที่นี้ผมเลยจะมอบให้ พี่ต้องดูแลมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนนี้นะทีมงานของเรานะพี่ต้องทรงหนาผู้จัดการเรากำลังตอนนี้กำลังน่าเครียดดำคำเครียดเลยในการหาชื่อรุ่นในการหา story ของรองเท้า เอส บี นะดูว่าเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มถามดูว่าเฮ้ยแม่งความรู้ตึงแค่ไหนนั่นแค่ไหนไปดูกันมา ทำอะไรหาข้อมูลเหรอนี่เดี๋ยวมาดูเลยอ่ะเดี๋ยวลองนี้อันนี้แหละนี่เราลองสุ่มดูทุกคนดูนี่ทุกน้องๆเคยเห็นป่ะอันนี้คืออะไร
เยอะเลย ของจริงเลยคู่นี้มา
อ่าอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็น Nike เอส บี เป็นตัว Don Beezer
เฮ้ยดอบิเซอร์
เออ Don Beezer Don Beezer เนี่ยคือความหมายมันมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสมาคมเพื่อนมนุษย์
อ๋อแบบ
เออ
พวกสมาคมที่ทำอะไรกับกับเพื่อนมนุษย์เนี่ย
คล้ายๆการกุศลอะไรประมาณนั้นแหละเออให้บุคคลที่น่าสงสารอะ
อ๋อ พิการอะไรเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นเกิดขึ้นจากดีไซน์ของเด็กอายุสิบสามที่เป็นโรคเป็นโรคเอ่อมือเท้าตีบเท้าลีบอะไรเงี้ยชื่อน้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยชื่อเขาเลยโจอี้เบส
อ๋อ อ๋อนี่ชื่อเขาใช่ไหมเนี่ย โจอี้อ๋อโจอี้เบสอ๋อเป็นชื่ออ๋อมันมันเป็นชื่อของ
ใช่
อ๋อแสดงว่าสมาคม
อืม
ทำแบบเกี่ยวกับการแบบเพื่อเพื่อเพื่อมนุษย์
ใช่
และก็คือเขาช่วยเกี่ยวกับพวกคนพิการอ๋อแล้วก็คือ
องค์กรองค์กรอะไรเงี้ยเออใช่
รองเท้าเด็กคนนี้อาจจะชอบรองเท้า
ใช่
ก็เลยให้ไนกี้ไม่ให้ออกแบบเลย
ใช่ออกแบบเลยคู่นี้เป็นเอกลักษณ์ของของตัวเขาเลย
แล้วลูกไก่คืออะไรอ่ะ
อ่านี่เลยทีเด็ดเลยไก่เนี่ย เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์ที่น้องเขาชอบมาก
อ๋อไอโจอี้ชอบ
อ่า เลยใช่โจอี้ชอบโจอี้ชอบอยู่ในโมเดลรองเท้าเต่าด้วยเต่าเขาชอบเต่าด้วย
อ๋อ อ๋อใส่สบู่ด้วย
อ่าใส่สวูดนี่
แล้วตัวตัวนี้ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณสามหมื่นสามหมื่นกว่ากว่า
สามหมื่นกว่าบาทโอ้โหแพงจัด
สามหมื่นกว่าบาท อืม
แล้วผมขอเดี๋ยวขออนุญาตดู soft หน่อยว่ามันจะเฮ้ยทุกคนทำไม soft มันดูแบบเนี่ยพี่
โหของจริง
เฮ้ย soft เป็นสีทองผมผมไม่เคยเจอนะปกติ soft เอ
ของจริง
บี เราจะเป็นสีสีขาวธรรมดา
อ่าสีขาวสีขาวอ่า
เยส
ด้วยความที่คู่สีตัวรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นคู่สีที่เป็นทีมอเมริกันฟุตบอลที่น้องเขาชอบทีมโปรดเขา
อ๋อทีมโปรดเขา
อ่าเป็นสีเขียวทองแบบนี้อ่า
โอ้โหทุกคนแรงจัด
อยู่อยู่ในโมเดลคู่นี้คือให้น้องเขาออกแบบเลยคนเดียวเลย
คำนะโอเคนะใครอยากมันอยากเด็ดไปเจอกันในงานทรงหนา Sneaker ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้จัดไปรุ่น นะส่วนอ่าสิ่งที่สำคัญไม่ไม่แพ้กับการความจำก็คือ ความสะอาด รองเท้าในงานครับ ซึ่งเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร นี่มันคืองานที่เราตั้งใจทำสุดหัวใจครับ เราเลยต้องให้รองเท้าทุกคู่ แม้มันจะเป็นมือสองครับ ผมจะให้รองเท้าที่อยู่ในงานมันใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้ สะอาดที่สุดเท่าที่จะสะอาดได้ โดยคนที่ผมไว้ใจที่สุดก็คือ จอนและ น้องโก้ครับสองคนนี้นะเป็นคนที่เรียกว่าใจเย็นที่สุดครับ นิ่งที่สุดมีความละเอียดในการทำความสะอาดรองเท้ามากที่สุดในในร้านเลยครับ ซึ่งผมให้รองเท้าสองคนนี้ดูแลรองเท้ามากกว่า สี่พัน คู่ที่จะลงในงานครับ ส่วนเรื่องกราฟิกที่ผมที่ผมได้ประชุมงานก็มี graphic design เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นต่างๆในงาน การแจกการแจกใบปลิวกราฟิกถ่ายรูปทุกอย่าง ผมจะมอบให้เป็นสาวสาว girl group ของทรงหนานะน้องจ๋า น้องโตหู้และน้องเปิ้ลกันนะอืมสามคนนี้ครับ ก็จะให้น้องเขาดูแลเรื่องกราฟิกนู่นนี่นั่นกันนะ แล้วก็เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนู่นนี่นั่นในภายในงานทั้งหมดครับ ส่วนอ่าแฟชั่นเนี่ยก็จะมี ผมจะมอบให้เป็นน้องต้อมครับ ต้อมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเพิ่งเป็นเข้ามาเข้ามาในร้านเราใหม่ ยังไม่พอรู้เรื่อง sneaker แต่น้องเป็นคนที่ชอบแต่งตัวมาก ซึ่งผมให้น้องเป็นคนขายเสื้อกางเกงของทรงหนาและเสื้อ street ต่างๆนะในงานกันนะอ่าน้องโก้ น้องเจสอะไรพวกนี้ก็จะเป็นหน้าที่เกี่ยวกับติดโซสปาอะไรในงานเนาะซึ่งเราก็ได้แบ่งมาเรียบร้อยแล้วนะผมก็ให้อ่ามุกเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ในการในในจุดโชว์ backdrop ทุกอย่าง อ่าเลือกจุดโชว์เลือกมุมโชว์มุกเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าเขาชอบแต่งตัวเนาะแล้วเขาก็จะแบบมีไอเดียเกี่ยวกับแฟชั่นมีไอเดียกับการจัดสถานที่ต่างๆ แล้วก็จะมอบหมายตรงนี้ให้มุกดูแล ส่วนผมก็ต้องต้องบริหารต้องทำ ทำให้งานครั้งนี้นะมันออกมาดีมากๆนะ ตั้งใจมากๆนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบสนุกไปกับงานนี้ได้ของที่ถูก ได้ของที่คุ้มและผมจะเอา signature คือ Travis Scott ของแท้ คู่ละห้าหกหมื่นไปไปเปิดศูนย์บาทในงานนะครับนะ และไม่ได้มีมีแค่คู่เดียวนะ ตอนนี้เหลือสิบวันนะครับนะ จะเริ่มงานกันนะแล้วเราเริ่มเตรียมงานสวนแล้วนะ อย่างแรกนะรองเท้าที่อยู่ในในงานวันนี้ครับ จะต้องเป็นของแท้หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ และถ้าซื้อในงานทรงหนาเอ็กเซนทันแล้วมันปลอมทรงหนา Sneaker เซ็นทรัลไม่ต้องเกี่ยวทรงหนาเป็นคนรับผิดชอบคืนสองเท่าครับ เช่นน้องชายซื้อไปหนึ่งหมื่นแล้วปลอมในงานนี้ผมคืนสองหมื่นครับ เพราะว่าอะไรทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนั้นนะ เพราะว่า ผมเองครับ เป็นคนคัดรองเท้า กับมือครับ เช็ครองเท้าทุกคู่ด้วยมือครับ ว่ามันแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับ ถ้าไม่แท้ผมไม่ไปลังเลนิดเดียวผมไม่โยนครับ ผมจะเอารองเท้าที่แท้เท่านั้นมาขายในงานนี้เท่านั้น เพื่อให้คนที่รัก sneaker ได้ใส่ของแท้เท่านั้นครับ และเราเรามีรับประกันตลอดอายุการใช้งานหรือว่าตลอดชีวิตเลยครับของรองเท้าถ้าปลอมคืนสองเท่าแล้วนะใครซื้อในงานทรงหนัง sneaker เซ็นทรัลปลอมคืนสองเท่าทันทีครับไม่ต้องห่วงกันนะทุกคู่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะ เจอกันนะ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบก็อย่าได้พลาดงานนี้เด็ดขาดนะเป็นอะไรที่ เราตั้งใจมากๆนะน้องชายนะ เดี๋ยวถ้างานจัดแล้วเริ่มเมื่อไหร่เราจะทำเป็นอีก อี พี หนึ่งในการแบบว่าพาไปทัวร์งานทรงหนา X Central Sneaker Festival ของเรานะเราไปดูว่างานมันออกมาเป็นยังไงนะ เพราะว่า เราตั้งใจมากเนาะอันนี้ก็เป็นการเป็นคลิปเนาะที่พี่ได้มีการ อัดขึ้นมาเนาะเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ครั้งหนึ่งอ่ะพวกเราเคยทำงานร่วมกับเซ็นทรัลและเราตั้งใจออกมามากๆให้ให้งานออกมาดีมากๆครับนะก็คลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะไว้เจอกันในงานน้องชายยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ามิถุนายนนี้ตึงแน่ถ้าแม่ไม่บอกจัดไปน้องรักเจอกัน
อยากได้รองเท้าฟรีเจอกันที่งานครับยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เจอกัน ได้ยินไหมล่ะ เจอกัน